สวัสดีครับวันนี้ วันครบรอบหลวงตาบัวนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับ
ที่ท่าเรือจ้างนะครับนำมาให้อีก2 ถุงใหญ่
มอไซค์จอดทางนี้เลย เดี๋ยวกลับ
ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล
กลับไปแล้วก็มา
เต็มที่เลย
นี่วัด ตะเคียนนะครับ ที่สำนัก ของ หลวงตาบัวครับ ร้อนน่ะ มาด้วยเหรอ นอนแป๋วเลย
ข้างนอกเลยแถบนอกแถบนี้ไม่มีแล้ว หมดแล้ว ด้านนอกเลย
วัดศรีบูรพาราม วัดตะเคียนนะครับ
ไปเลยชนนะบอก
ฉลอง อายุความมงคล 98 ปี หลวงตาบัวครับวันที่ 10 ครับ
แทนที่จะตีวงเข้าเบียดที่แล้วเปิดไฟข้างหน้าตรงนี้ดิ ทำไมจะเข้าไปได้เดินหน้าไปนู่นถอยไปนี่ก็ยื่นหนักไปนู่นอ่ะ รับอาจารย์เลย พี่มาเลย เผื่อข้างในออกด้วยนะหน้าเลยพี่ อันนี้รถเดี๋ยวเขาก็นั่นไง
ต้นชมพู่ครับ หมดไหม โอ้ยังมีอยู่ ชมพู่ดกครับ โอ้ลูกดกมาก ชมพู่ ป่ะ เช้าหรือเปล่า คนไม่เยอะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
เชิญนะจ๊ะเชิญหลายท่านคุณพ่อคุณแม่คุณยายคุณตา คุณน้า ผ่านไปผ่านมาเจอกันนะครับ
สาธุ
มัวแต่ทุกข์มาหาเรามากมายหลายทุกทีเดียว กระผมเองก็ได้ประกาศรายนามไปสามรอบแล้ว อนุโมทนาสาธุด้วยกันทุกคนทุกท่านได้ร่วม ขอโอกาสนะครับให้รถพวกไหนตักเอาของไปวางก่อนแม่เอาเลยลองดูสุขินัง วัตเมธานัง อาสวัคยาวหัง
สวย ดอกเท่าไหร่ครับ
นิพพาโหตุ
แล้วแต่บูชาเหรอ
สาธุสาธุสาธุ
ครับ อ๋อครับ
ไปเลยแม่ โอกาสวันนี้หากว่า เราเก็บ ได้ของ เพราะว่า
ขนมจีน
วัตถุมงคลในหลายรุ่นขอนำเรียนว่า หมดหรือว่าไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าได้ทำมาแต่ละรุ่นแต่ละงวดก็ปรากฏว่าได้รับศรัทธา จากท่าน ที่เลื่อมใสก็มาบูชากันไปมากมายทีเดียวผมเองก็คงจะต้องขอบอกว่าติดต่อกับผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงจะเป็นการดีบางรุ่นผมทราบว่าหมดแล้วช่วยกันยกลงมาเลยครับของที่ได้นำมาและเดี๋ยวเราต้องขอรบกวนเรื่องที่จอดรถเลยนะครับหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะได้จัดจอดให้
น้ำกระเจี๊ยบ ครับ ไอศกรีม เจ้าเก่า ขนมจีน แกงไก่
สำหรับผู้ที่จะร่วมในการก่อเจดีย์ทรายบริเวณประรำพิธีด้านหน้าวิหารครุฑประดิษฐานพระประธานพรนั้นได้ก่อเจดีย์และท่านสาธุชนหลายท่านก็ไปทำบุญณตรงนั้นแล้ว
น้ำลำไยโอ้ย
น้ำปรุงน้ำอบน้ำหอมแบบไทยประพรมไฟ
ขายป่ะ ขายหรือแจก
ให้อบอวนสวัสดีครับเจี๊ยบสวัสดี
แจก
สวัสดีจ้าจ๋า
อย่าใจมากนะมันหวาน
เดี๋ยวเจ็บกันเดี๋ยวเจ็บท้องอะไร
ไปแล้วยังไม่หมดยังมา
อันนี้ขนมจีนน้ำยาขาไก่
อร่อยมากเลยค่ะแต่ยังไม่ได้กิน อร่อยจริงอร่อยจริงอร่อยจริง
รอถาดก่อน
อร่อยจริง
ตั้งน้ำตั้งไม่ได้ ถาดเอวแก้มันเป็นไอ้กินไปแล้วเนี่ย
เริญชัย
ค่ะอร่อยค่ะ
อร่อยครับ
อร่อยค่ะอร่อยค่ะอร่อยมากค่ะ
มากินให้ดูเลยครับ
ตายแล้วกินขนมจีนให้ดูเนี่ยมันจะสวยไหมอ่ะ
ครับใช่ครับ ต้องกินให้ด้วยครับ
เดี๋ยวสักครู่สักครู่
ถ้ากินจะสวยนะครับ
ถ้ากินมันจะสวยไหมน่ะขนมจีนเนี่ยโอเค
ครับ
รบกวน
ได้อยู่ได้อยู่
นะครับพวกเราจะ
ได้เยอะค่ะ
ครับ นั่นแหละครับโอ้ยกนิ้วโป้เลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขนมครก
กองทรายจะอยู่ตรงนู้นเราไปก่อตรงนู้นกันนะแม่นะเดินทางไปทำบุญตรงนู้นเลยนะครับ
ครก
เจดีย์ทรายในการที่เราจะได้ฉลองกันในวันที่ 13 เมษายนศพนี้ ในครั้งคราวใดที่สาธุชนมาก็ได้เกียรติดินเกียรติหินทรายกลับไปด้วยผมคราวครบรอบปีในฐานะผู้รุทุนจึงได้น้อมนำมาก่อเป็นเจดีย์ทรายเพื่อน้อมเป็นพุทธบูชาถวายกลับคืนมาสู่พระศาสนาวัดวาอารามของเราจะดำรงยืนยงครบถ้วนต่อไปให้ถึง
อันนี้ข้าวกะปิยังไม่มาครับ เดี๋ยวมาสาย เจ้า
5,000 ปี พวกเราทุกคนสาธุชนทุกท่านที่เดินทางมาต่างก็ตระหนักดีและมาในวันนี้ก็เป็นโอกาสมาร่วมถวายมุทิตาสักการะให้โอกาสเจริญอายุวัฒนมงคลพระเดชพระคุณหลวงปู่บัวของเราที่มีอายุยืนยาวมาถึง
ข้าวกล่อง
98 ปีแล้ว
อ๋อ ส้มตำก็มี
แถมยังมีโอกาสกระซิบข้างหูผมอย่างดังเอาทรัพย์ปลาบปลื้มเป็นมงคลวาจา
อันนี้ไอติม
ขออำนาจคุณพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวาทวยเทพทั้งหลายด้วยดลบันดาลให้หลวงปู่ของข้าได้มีอายุยาวนานเป็นร่มโพใบใหญ่ร่มไทรใบหนาเป็นร้อยร้อยปีเลยนะ
บ้านกะลาไอติมบ้านกะลา
โอ้ย ชื่นใจเหลือเกินพ่อแม่เอ้ย ทุกคนมาช่วยกันด้วยแรงจิตแรงใจนะครับ โดยเฉพาะวันนี้ต้องกราบแทบตักท่านเจ้าของโชเฟอร์ทุกคันรถที่ได้เดินทางมาแล้วปรากฏว่าจัดจอดเข้าที่เข้าทางตามที่คณะกรรมการหรือเจ้าหน้าที่ของหน่วยกู้ภัยสว่างบุญ
ข้าว
ได้มาเป็นเจ้าหน้าที่จราจรให้ ไม่งั้นแล้วก็จะเป็นที่คับแคบเป็นไปแน่แท้
ข้าวคลุกพริกเกลือ
ซุ้มอาหารมากมายจำนวนถึง67 68 69 ซุ้มแล้วคาดว่าถึง 70 เพราะบางท่านไม่ได้แจ้งรายนามมาก่อนแต่ยกเอาอาหารมาทันทีปุ๊บปั๊บแล้วก็มาบ่งบอกโดยเฉพาะน้องจุ๋มแห่งบ้าน
ขนมถัง ถังทองอ๋อ
เกาะตะเคียน
โอเลี้ยงกาแฟนมเย็น
เธอบอกว่าเอามาแล้วนะครับเอามาแล้วหมูปิ้ง ข้าวเหนียวหมูปิ้ง มากันอีกแล้วครับคณะใดไม่ทราบมี
ขอบคุณครับ
เครื่องสักการะมาเพื่อจะน้อมถวายสักการะ แด่พระเดชพระคุณหลวงปู่
ส้มตำ ชานม
มากันละ
มาจากไหนอ๋อสวัสดีครับ
ผมเองขอโอกาสรับทราบข้อมูลในภายหลังนะครับ วันนี้
ไม่เจอกันนานเลยครับ
ระยะเวลาที่จะได้ประกอบพิธีก็คือเวลา 9:15 นาที
ที่วิเชียรนะ
ตอนนี้เป็นเวลา 8:49 นาที
ส้มตำ ขนมมีขนมเปรี้ยวบีนาเก้น
ยังใช้เขาอีก
โอ้ ของอร่อยอยู่ลึกจัง
นะ
ของอร่อยอยู่ลึกจัง
ของอร่อยอยู่ลึกก็รอบนี้มาได้อยู่ที่ลึกอ่ะ เดี๋ยวนะขอเอาหยิบไปสักอย่างก็อยากไม่เอา
คนมาไม่ถึงเนี่ยสุด
ตอนนี้โอ้โหมาจาก
พัดลมหมดแล้วด้วยโอ้โห
คณะ
โอ้
วิทยาลัยสงฆ์จันทบุรี
เดี๋ยวกลับมาเอาครับ
เดินทางมาจากจันทบุรีทีเดียวนะครับเนี่ยนะครับพระมหาสัญชัยอยู่ข้างในนะ
ตอนนี้ยังเอาไม่ได้ครับ ถือกล้องอยู่ขอบคุณครับ
มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นะครับเดี๋ยว พระครูโกศินทร์ท่านก็เป็นพระนิสิตนะครับท่านก็เป็นรุ่นพี่อยู่ด้วยอาจจะเจอกันก็จะได้นมัสการด้วย วันนี้มากันถึงจังหวัดตราด
กระเพาะปลา
ครับเดี๋ยวจะน้อมถวายสักการะ มาเป็นคณะทีเดียวขอต้อนรับเลยนะครับจากจันทบุรี
น่ากินนะครับ เดี๋ยวมาเอาครับ ขนมปังก็แจกขนมปังก็แจก
ทราบว่าดร.วิเชียรทัพทิเรือนท่านจะคงจะต้องมีภาระงานต่อแล้วละ มาได้รับประทานอาหารที่ศรัทธาสาธุชนน้อมนำมาในการบำเพ็ญกุศลในวันนี้ด้วยศรัทธาอันสูงขอบพระคุณในทุกท่าน
โรงทานแซนด์วิช
และทีมงานคณะคงต้องไปขอถือโอกาสอำนวยอวยชัยให้เดินทางปลอดภัย
รายชื่อผู้บริจาคโอ้เยอะเลยครับ
ไปที่ จุดหมายจุดประสงค์สำเร็จดังเจตนาทุกประการทีเดียวครับ
ข้าวแกง
ครับ พวกเรายกมือบ๊ายบายท่านด้วยสวัสดีสวัสดีทุกคนเดินทางกลับแล
ครับผม ครั้บ
วจะไปทำงานในที่ต่างๆกำนันเล็กของเราด้วยเนาะ
โอ้ปลาทอดไข่ พะโล้ ครับ
กำนันเล็กมาด้วยวันนี้
ตอนนี้ยังไม่หิวครับ
แล้วก็คนอื่นๆด้วยบางที
ครับผมขอบคุณครับ
อาจจะไม่รู้จักชื่อเสียงเรียงนามแต่มาเป็นทีมเป็นคณะ โชเฟอร์ที่รัก เดินทางไปปลอดภัยทุกหนทุกแห่งนะ
ข้าวขาหมูโอ้
ตอนนี้มีการถ่ายทำก็เรียกวีดิทัศน์ฉบับ
มีทุกอย่าง
short monitor คือการ ไล่ไปตามซุ้มตามที่เป็นพฤติกรรมในการที่เรามาร่วมมหกรรมงานอันเป็นมนต์เสน่ห์ของบุญกุศลแบบบัฟเฟ่ เชิญนะครับเดี๋ยวเวลา 9:15 น.จะได้ประกอบพิธีเริ่มแล้ว พระเถรานุเถระพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ท่านได้เดินทางมาถึงแล้วก็ให้การรับรองในที่รับรองก่อนหน้า
น้ำส้ม บ้านสมทะเนแจกน้ำส้มนะครับ
มีทั้งท่านเจ้าคณะอำเภอเมืองตราดเจ้าคณะอำเภอเกาะช้าง
ส้มตำ
คงจะมีอีกหลายรูปกำลังจะเดินทางเข้ามาเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ที่จัดให้รถพระเถรานุเถระเข้ามาอยู่ทางด้านในเลยนะครับ
โอเลี้ยง อ้าว
จะได้จัดจอด
ร้านนี้ก็มา
สะดวก
โอเลี้ยง
ข้าวปลาอาหาร สำหรับท่านที่เอามาทานที่เก้าอี้ต้องรบกวนนิดอย่าให้หกเนาะ
เสียดายกินน้ำกระเจี๊ยบแล้ว
ต้องดูแลระมัดระวังด้วย เก้าอี้
เดี๋ยวมาเอา
ที่จัดไว้รับรองเวลาทานต้องการขอความกรุณาอย่าให้เลอะเทอะเป็นเด็ดขาด เอาละครับเข้าน้องๆอะไรมา ขอรายงานว่าถนนด้านหน้าทางเข้าวัดนี้จะคับข้างติดกันอยู่หน่อยหนึ่งนะครับเวลาจะเคลื่อนที่ออกไปขอให้เอาเพื่อน
กาแฟโบราณ
วันนี้นะครับวันนี้เรียกว่าต้องคับข้างกันแน่นอนทีเดียวเชียวนะครับเวลาจะขับเคลื่อนเลื่อนยวดยานพาหนะก็ขอให้ได้โปรดระมัดระวังด้วย
ตัวเท่าไหร่ครับ อ๋อตัว300ครับ
ปัญหาที่ว่าเกรงจะเกิดอุบัติภัยนั่นเอง
มานะครับใครสนใจมานะครับมาที่วัดนี้ได้ครับ
แต่ทุกคนที่มาในงานยิ้มย่องของสายปลาบปลื้มแม้เวลาเดินแม้จะดูดโอเลี้ยงดังจ้วบก็ยังยิ้มให้
วันธรรมดาซื้อที่ไหนครับ วันธรรมดาบูชาได้ที่ไหน
โอ้ชื่นใจเนาะ
ที่ วันธรรมดานะครับ
มาแล้วข้าวขาหมูแจกกันไปกันมาหลายท่านมาจับมาจองมาต่อคิวเข้าแถวกันทีเดียวยังมีรายการอื่นอย่าให้เจ้าภาพซุ้มอื่นน้อยใจนะ
อ๋อครับผม ครับครับครับ ครับ 300 บาท
ยังมีขนมหวานๆมีน้ำกระเจี๊ยบมีน้ำลำไย แล้วก็มีกระเพาะปลามีแซนด์วิชมีขนมโดนัทแพนเค้ก
ครับ
มีขนมครก ขนมครก ครกเขาว่าใหญ่ขนมครกนะ ครกขนมครกผมก็เรียกขนมครก <laughs> เรียกขนมอะไรก็บอกก็เรียกไป นะครับ เสื้อที่แขวนที่ราวท่านได้มองเห็นเกิดศรัทธา ดำเนินการมาดูมาแลกมาเปลี่ยนแล้วก็ใส่สวมกันเลยนะครับเอาละครับอนุโมทนาสาธุเกิดอย่าได้อดอย่าได้อยากอย่าได้ยากอย่าได้จนทั้งชาตินี้ชาติไหนนะพ่อนะใส่ลงมาในตู้บริจาคแล้วแล้วแต่ศรัทธาท่านมาร่วมยกมือพนมก้มกราบไหว้หย่อนลงไปปั๊บปั๊บทางด้านพระป่าสามัคคีอีกสองพุ่มที่ตั้งอยู่ทางโน้นจะได้รับการนำไม้มงคลมาเสียบด้วยจตุปัจจัยแล้วก็จกหัวจกเก้าปักเข้าไป
ส้ม
ครับ
โอ๊ก
ที่
ถ้าไม่แช่เย็นจะไม่อร่อยหรอกนะ
นมเหรอครับ
น้ำส้มมะปี๊ด
อ๋อ
จริงต้องใส่ตู้เย็นเนาะส้มมะปี๊ดแล้วเนาะ
ตอนนี้เป็นเวลา 8:55 นาทีแล้วนะครับ
แช่เย็น
8:55 นาทีอีก5 นาทีจะ9 โมงพอ 9:15 นาทีจะได้เริ่มพิธี เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนท่านใดที่ได้มีโอกาสมาช่วงนี้ยังมีระยะเวลาในการรับแรงศรัทธาจากซุ้มอาหารขอเชื้อขอเชิญไปชมกันได้รับได้จากทั้งผู้ให้และผู้รับจะเป็นพลังอันสมทวีด้วยกันเป็นพลังโลก พลังทั้งสิ้น
ไส้กรอก
นะครับในงานของเรางานบุญ
ครก
อายุวัฒนมงคล ครับ
ทอดมันกุ้ง ออกไม่ทันเลย ขายดีทั้งหมด <laughs> ทอดมันกุ้งมันของแพงกันเนาะ แต่ก็ต้องหมดแล้ว
ครับก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านนะที่เดินทางมา ร่วมวันเกิด ของพระครู ที่วัดเกาะตะเคียนแห่งนี้นะก็กราบขอบคุณไว้ณที่นี้อีกหลายๆครั้งเป็นอย่างสูงเพราะว่าอาจารย์โชคก็ได้โยนไมค์มาให้ก็จะพูดสักเล็กน้อย
ข้าวหมูแดงเหรอครับ ข้าวหมูแดงเหรอ
เพราะวันนี้ที่จริงแล้ว ผมต้องทำหน้าที่ตรงกู้ภัยนะครับแต่ว่าบังเอิญก็เข้ามาตรงนี้ก็ช่วยๆกันเนาะตรงไหนที่พอช่วยกันได้ทุกท่านมาถึงแล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่รู้สึกว่าทางโรงทานก็ได้จับแจกนะสิ่งของต่างๆให้พวกเราทุกท่าน
อ๋อ เนาะ สวัสดีครับ
ได้ทานกันแล้วฉะนั้นอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะ
น้อย มาพร้อมลูกเนาะ
พิธีการก็จะเริ่มนะก็รู้สึกว่าสัก9 โมงเศษหรือว่า
สวัสดีค่ะ โอ้
เวลา 9 นาฬิกานั่นเองนะฉะนั้นช่วงนี้ก็ หลังจากที่ทานอะไรก็เรียบร้อยแล้ว ก็มีเก้าอี้ไว้รองรับพ่อแม่พี่น้อง ที่เดินทางมาณวันนี้นะครับกู้ภัยมีอะไรที่ จะเพิ่มเติมไหมจะเพิ่มเติมไหมก็ช่วงนี้ถ้ามีเวลาว่าง
วันนี้ จำไม่ได้
ก็มาทานอะไรอะไรกันก่อนนะครับ วันนี้เราก็มีทั้งพุ่มพระป่านะพุ่มพระป่าที่จับจองเป็นเจ้าของกันได้นะ
เออ ไม่ได้มองอ่ะ เออ
เสื้อตัวละเท่าไหร่จาน
ให้มาช่วย
เสื้อนี้มีการแลกเปลี่ยนไหม
เดี๋ยวมา
จับจองเป็นเจ้าของตัวละเท่าไหร่300นะโอ้ยเอาเลยเอาเลยเนาะก็เงินทุกบาททุกสตางค์นั้นก็อยู่ตรงนี้เองไม่ได้ไปไหนเลยนะ
เดี๋ยววางกล้องก่อน เดี๋ยวกลับมาเอา
เพราะว่าสวัสดี <laughs> ครับก็ ช่วงนี้ก็พระคุณเจ้าก็เดินทางมากัน หลายที่หลายวัดนะครับ
อ่ะ
ฉะนั้นทุกท่านพร้อมตรงนี้แล้ว ทางเราได้จัดเตรียมเก้าอี้ไว้รองรับ พ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญใจศรัทธาที่เดินทางมาใกล้ไกลนะ
เดี๋ยวนู่นน่ะ พัด
ก็ด้วยความศรัทธานะ
สวัสดีครับโอ้จะเป็นหนุ่มแล้ว
หลวงปู่บัวของเรานะวัดเกาะตะเคียนแห่งนี้ปีนี้ครบรอบ เท่าไหร่เอ่ยใครทราบบ้าง
ได้
ครบรอบเท่าไหร่จ๊ะ โอ้โห98จำสนิทเลยใช่ไหมจำจริง <laughs> ครับก็98ปีแล้วนะ98พรรษา ท่านอยู่ตรงนี้กับเรามา98พรรษาแล้ว
กองทรายวันสงกรานต์มาได้นะครับ
ฉะนั้นเชื่อเหลือเกินว่าทุกท่านที่เดินทางมาตรงนี้ คำว่ามาอวยพรให้ พระอาจารย์ได้อยู่กับเราอีกไปนานๆนะเอาสัก120ได้ไหม เอาลดลงมาหน่อยเอาสัก119เลขสวยๆนะเอามีใจศรัทธานะร่วมเป็นเจ้าภาพพุ่มพระป่า
สมบูรณ์แบบนะครับ ก็คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ
ก็แล้วแต่ศรัทธานะเล็กๆน้อยได้หมดเลย แล้วก็มีเสื้อ
เสียงดังไปหน่อยนะครับวันนี้
นะทางวัดได้ทำซุ้มเอาไว้ รองรับผู้ใจบุญใจศรัทธาตัวละ300 บาท ก็เลือกดูไซส์ที่เราใส่ได้ว่าชอบ นะดูไซส์ก่อนแล้วก็ดูที่ว่า พอใจหรือยังตรงนั้นนะแต่ถามว่า900